สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly กันอีกครั้งนะคะ ก็เป็นวันแรกของปี หกแปด นะจ๊ะ ก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็สมหวังในทุกๆเรื่องเลยนะจ๊ะอ่ะหัวข้อของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นหัวข้อแบบ Random นะคะ กับคำถามที่ว่า วันนี้จะเน้นไปที่พุ่งตรงไปที่คนที่กำลังมีปัญหารักสามเส้าอะไรอยู่แบบนี้เนาะคนที่มีปัญหารักสามเส้านะคะ เขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปเออมาถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้าโดยแม่หมอจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะในการเปิดคำทำ ป่าไปดูกันจ้า รักสามเส้านะคะเขาจะทำยังไงกับเราต่อไปนะ เราไปหาคำตอบกันนะจ๊ะ อ่าใบแรกนะคะหกถ้วยจ้า หกดาบ แม่หมอว่าพลังงานส่วนใหญ่นะคะคนในที่นี้นะคุณน่ะ อืม แม่หมอสัมผัสได้ถึงอารมณ์ที่แบบว่า อารมณ์ที่แบบว่าเหมือนกับว่าแฟนเก่าคือเป็นมีความเป็นไปได้ว่าคุณและเขาอ่ะอ่ะถ้าฟังนะคะใครใครแบบฟังแล้วตรงนะคอมเมนต์ได้นะคะลองฟังดูนะว่าตรงไม่ตรงอย่างไรนะแม่หมอสัมผัสได้ถึงอารมณ์ feel แฟนเก่ามันมีความเป็นไปได้ว่าคุณกับคนคนนี้เคยคบกันแล้วก็เลิกลากันไปแล้วเขานะคะก็ไปมีแฟนใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาเจอคุณอีกครั้งหนึ่งพอมาเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับว่าถ่านไฟเก่ามันครุอะไรอย่างเงี้ยความทรงจำเก่าๆอะไรแบบเนี้ยมันมันเหมือนกับว่าพุ่งเข้ามาในสมัยที่คุณและเขายังคบกันอะไรอย่างเงี้ยนะมีในบางคนนะคะมีพลังงานแนวนี้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ อีกกรณีหนึ่งก็คือเหมือนกับแบบว่าคุณน่ะคุณเป็นคนที่มาก่อนคุณเป็นคนที่มาก่อนแล้วเขาก็เหมือนไปนอกลู่นอกทาง ความห่างไกลเป็นเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยนะคะไปเจอใครอีกคนหนึ่งอืมแล้วคุณกับเขาก็ตกลงกันว่าจะจบกันแต่ทีเนี้ยพอพอจะจบกันจริงๆอะเขาก็ไม่อยากจบกับคุณเพราะฉะนั้นนะคะในในชาว Random เนี่ยนะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะเคลียร์เนาะเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปเขาจะเคลียร์เคลียร์ปัญหาเคลียร์ทุกๆอย่างนะคะแล้วก็กลับมาเลือกคุณเออท้ายที่สุดแล้วนะคะเขาจะเลือกคุณคุณจะเป็นคนที่ถูกเลือกไม่ว่าคุณจะอยู่ในกรณีไหนก็ตามนะคะกรณีคนที่มาก่อนแฟนเก่าหรือมาทีหลังใดๆก็ตามแต่นั่นแหละค่ะท้ายที่สุดแล้วว่าเหมือนกับว่าเขาจะไปเคลียร์เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง คือเอาจริงๆเขาค่อนข้างคิดหนักมาก คิดหนักมากในในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นประเด็นที่เกิดขึ้นในตอนนี้เขาไตร่ตรองเขาคิดอยู่นานมากเอ่อไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ แต่ว่าเขาเขาก็เหมือนกับว่าพยายามที่จะแบบว่าอะ เอ่อยอมแพ้และทีแรกอะเขาก็เหมือนกับว่าจะตัดคุณและอะนะเขาจะเลือกตัดคุณแต่พอเอาเข้าจริงเขาทำไม่ได้ทำไม่ได้จริงๆจิตใจมันก็ย้อนเวียนวนกลับมาหาคุณอยู่เหมือนเดิมคุณเป็นคนที่เขาตัดไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำเขาจะไปเคลียร์ปัญหาเคลียร์ภาระเคลียร์ใดๆต่างๆนะคะเพื่อที่จะได้เวียนกลับมาหาคุณอีกครั้งนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยตอนจบนะจ๊ะของเรื่องนี้คือเป็นไปได้ว่าเขานะคะจะกลับมาเลือกคุณนั่นเองจ้ะแต่มันอาจจะต้องใช้เวลาเขาอาจจะมีการบอกให้คุณรอใดๆก็ตามแต่รอเขาหน่อยรอให้ฉันไปเคลียร์รอให้ฉันไปจัดการเรื่องใดๆต่างๆเอ่อคุณก็อาจจะต้องรอเขาอะไรแบบนั้นนิดนึงแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะเอ่อก็รอแล้วมันก็แบบ ก็โอเคเขาก็เวียนกลับมาหาคุณเขาก็กลับมาเลือกคุณนั่นเองจ้าอ่ะและนี่นะคะก็คือคำตอบของคุณนะคะชาว Random นี้นะคะโอเคก็มีความคิดเห็นอย่างไรหรือเรื่องราวของใครเป็นยังไงคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะจ๊ะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะก็ทักมาได้เลยนะคะตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะคะตรงนี้ได้เลยแอดไลน์นะคะมาคุยกันได้ตาม ไอ ดี ที่แม่หมอทิ้งไว้ให้นะคะตรงนี้นะอ่ะใครมีปัญหาอะไรนะคะอยากปรึกษาอยากจะแบบ อะไรก็ทักมาด้านหลังไมค์กันได้ค่ะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย